ไม่ต้องใกล้มากประมาณนั้นแหละพี่
เดี๋ยวไว้ test ด้วยกันนะ ฮัลโหล test 1 2อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราก็จากทีมงาน Infestation นะครับ วันนี้เราก็มีปืนนะครับ3 4 3สไตล์ภารกิจนะครับ เป็น mission ของ quest ประจำ Infestation ในเดือนมีนาคมนะครับโดยมีนี่ครับรายละเอียดเอามาบอกเพื่อนๆนะครับแหมเพื่อนๆบางคนนี่ไม่ค่อยอ่านที่จะอ่านผ่านตานะครับ ในส่วนของข้อมูลต่างๆนี้เราก็ทำมาเป็นแบบคลิปให้เพื่อนๆได้ให้เข้าใจกันง่ายๆกันครับ โดยปืนทั้ง 3 กระบอกเนี่ยมีชื่อว่า Ancient Weapon นะครับ Ancient เนี่ยมาย่อมาจากแบบพวกเป็นของเก่าเก็บนะครับ ที่เอาไว้แบบสะสมอย่างเดียวเข้าความหมายของคำว่า Ancient โดยออกมาเป็นปืน Sniper Rifle นะครับ MK2 Phoenix นะครับนี่ครับสวยมากสีสวยสดใสนะครับเนี่ยกระบอกที่ 2 ครับเป็นรหัส 2 ใน SVD นะครับ MK2 Dragon นะครับ สีเขียวนะผมชอบกระบอกนี้สุดเลย ดูมันแบบมีออร่ามีพลังดีนะครับ ส่วนกระบอกที่ 3 ครับ เพื่อนๆส่วนใหญ่จะชอบนะครับ สีทองดูมันพร้อมมีมูลค่านะครับ MK2 Griffon นะครับ Sniper SVD นั่นเอง อ่ะทีนี้มาอยู่ในส่วนของทำยังไงถึงจะได้เจ้าปืน 3 สี 3 กระบอกสุดสวยนี้มานะครับ ก็ร่วมกับกิจกรรมของเรานะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเริ่มไปแล้วนั่นเอง ผ่านมา 3 วันแล้ว และจะไปสิ้นสุดกิจกรรมในภายในวันที่ 29 มีนาคมนะครับ 59 เดือนนี้ โดยมีdetail รายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ก็กิจกรรมนี้เราจะแจกกันที่ map โคโลราโดนะครับ สามารถรับ quest พิเศษได้ที่เมนู mission นะครับ กด Escape เลือกเมนู mission แล้วก็กด mission นะครับ เปิดหาแล้วก็สามารถทำได้สัปดาห์ละ 1 ภารกิจครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ ภารกิจที่ 1 ครับ มันเป็นภารกิจที่ run ในวันที่ 1 ถึง 8 มีนาคมนี้นะครับ ก็จะได้ไปฆ่าซอมบี้นะครับ ภารกิจนี้บังคับ แล้วก็ Stigma Stigma ก็คือซอมบี้ตัวสีแดงครับใน map โคโลราโดที่ตายยากๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่บอสนะ ย้ำเลยนะครับว่าไม่ใช่บอส ก็สะสมนะครับ ยิงจากฆ่าซอมบี้แล้วก็Stigma ครับก็จะได้ Phoenix Crystal นะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ Phoenix Crystal นะครับจำนวน 50 ชิ้นนะครับ 50 ชิ้นเสร็จก็เอาไปแลกครับ ที่ NPC นะครับ Blue Ridge Settlement นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับหน้าตาของ NPC นะครับก็จะมีธงแปะหลาวนะครับ จุดแลก item แล้วก็มีปืน SVD Phoenix วางไว้อยู่ด้วยกับคุณลุงนะครับ จอมเฟี้ยวนะครับ ใส่แว่น หน้าเหมือนพวกดาราเล่นหนัง American Sniper อะไรอย่างนั้นนะครับ สำหรับPhoenix ก็จบไปนะครับ เริ่มนะครับ ย้ำเลยว่า Phoenix นี่เริ่มในวันที่8ถึง15 มีนาคมนะครับ ส่วนกระบอกที่ 2 ครับก็ทำเหมือนกันครับทำเหมือนภารกิจแรกเลยครับ แต่ว่าภารกิจนี้การที่ได้มาก็ต้องเริ่มภารกิจในวันที่ 15 มีนาคมครับถึง 22 มีนาคมนี้ นะครับ หลังที่เซิร์ฟเปิดนั่นเองนะครับ เราก็จะมีอัปเดตอัป patch ประจำ สัปดาห์ ก็จะได้ปืน sniper นะครับไรเฟิล SVD MK2 Dragon ไป ส่วนกระบอกที่ 3 ครับ SVD Griffon Crystal MK2 นะครับ ก็จะการที่ได้มาก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับ2กระบอกแรก แต่ว่าภารกิจนี้เริ่มในวันที่ 22 ถึง 29 มีนาคมนะครับ ปีนี้นะครับ 59 ที่ถึงนี้เดือนนี้ นั่นเองครับ เป็นไงครับ ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ สะสมคริสตัลนะครับ ไปแลก นะครับ ตามนั้นเอง ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ 50 ชิ้น สบายสบาย ก็เสร็จแล้วก็ไปแลกแค่นั้นเองครับ ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับใครที่ยังอยากได้ ปืน3 4 3เฉด3สไตล์ครับเอาไปเก็บไว้ ยิงเห็นยิงหลงนะครับ สาวเห็นสาวชอบ3กระบอกนี้ ก็สามารถไปทำได้เลยนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ โดย mission นี้เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของ ปืน Phoenix นะครับ ปืนสีกระบอกแดงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ วันนี้เราก็ทำคลิปมาอธิบายให้เผื่อใครที่ไม่ชอบอ่านหนังสือตัวเยอะเยอะๆนะครับ เพราะว่า แหมข้อมูลมันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับสำหรับ mission ประจำเดือนมีนาคมนี้สำหรับเกม Infestation ก็ หมดแล้วครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าจะเป็นภารกิจอะไรเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้เสพข่าวกันแบบ ไม่ต้องไปนั่งอ่านให้มันปวดตานะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ